สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ID ที่ 233 นะครับ ยศ 3 ดาวน้ำเงินนะครับ ก็จะมีคนสงสัยนะครับว่าทำไมถึงบอกว่า 3 ดาวน้ำเงินนะครับ จริงๆมันเป็น 3 ดาวเขียวนะครับ ก็ตัวนี้อีกแค่ 20,000 EXP นะครับ ก็จะอัพเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ ไม่ถึง 20,000 เลยนะครับ ประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ ก็เลยขอตั้งว่า 3 ดาวน้ำเงินเลยแล้วกันนะครับ มาดูสถิติกันก่อนนะครับ ตัวนี้
ชนะ 72,000 นะครับ แพ้ 63,000 VR 53% QD 2.2 Mission 5555 นะครับ หรือว่า 5,555 นั่นเองนะครับ น่าจะตั้งใจทำไว้นะครับ ความแม่น 2% นะครับ Survive 43% Headshot 40,000 นะครับ ของแต่งตัวเหลือประมาณ 4 วันนะครับ จะมีเซต White Tiger นะครับ ที่จะเหลืออีก 16 วันนะครับ มาดูอาวุธปืนกันต่อนะครับ ก็ปืนเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ขอไปกันแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับ จากกระบอกแรกจะเป็นบวก 4A นะครับ บวก 4A Akuma M4 นะครับ PSG เงินนะครับ Champion M4 นะครับ บวก 10 บวก 10S นะครับ M เงินบวก 10S นะครับ ปืนดีมากนะครับตัวนี้ บวก 10S ไฟนะครับ WA 2000 นะครับ เกาหลี SV98 นะครับ อันนี้ปืนอะไรเอ่ย ไม่เคยเห็นนะครับ FN นะครับ สกาเงินนะครับ คาโมเทค ไซบอกนะครับ K14 นะครับ AK ทองนะครับ ทองปลอม ไลออน M4 นะครับ คาโม M4 หมวด0 ดากอน M4 SFTC 2014 M4 หมวด0นะครับ ไซบอก M4A1 นะครับ สกู AK นะครับ ไลออน PSG ดากุมา อากุมา ดากุนอฟนะครับ ฮอนโน PSG นะครับ Arc A3 Shadow Kit Phoenix PSG1 นะครับ สไนไลมายูนิคอน สไนวาคิลี่ เวอร์ชัน M42 นะครับ M4 น้ำเงิน AK เก็บเสียง โอซาก้า UC นะครับ AK เงินนะครับ M4 กุหลาบนะครับ ไฟเบิร์ก PSG1 นะครับ มีบวก8เป็น AK เงิน 5,000 ให้ด้วยนะครับ Predator AK ของยศ1ดาวนะครับ ปืนกีตาร์ก็มีให้ บวก 4D คาโม M4 ก็มีนะครับ ก็ลองดูกันไปนะครับ รู้สึกว่า เริ่มคอแห้งนะครับ บวก 4D นะครับ คาโม M4 นะครับ ฮนุมาน M4 หมด0นะครับ M เงินนะครับ บวก6รถ AK นะครับ AK PSG เงินนะครับ บอก 10 นะครับ บวก6 Pro M4 นะครับ AK เลือดสไนเลือดนะครับ ลูกซอง Double Winchester นะครับ ID อายุครบ 5 ปีนะครับ Golden Shower นะครับ Aguma Double MK 23 นะครับ ปืนพก M94 54 นะครับ พกทองนะครับ ลองดูกันเองแล้วนะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูทีนึงแล้วกัน พูดไม่หมดนะครับ เกลียดพูดแล้ว มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย มีระเบิดให้นะครับ ไม่รู้กี่ชุดแหละ 3-4 ชุดนะครับ คูณ2 3 วันนะครับ เปลี่ยนอาวุธเร็ว 62 วัน VP 6 วัน นับ 2 วัน ชื่อสี 23 วันนะครับ เพิ่มทายอาวุธ 26 วัน Headshot 8 วันนะครับ เซตมังกร ไม่ใช่เซตมังกรนะครับ เซตเสือ 30 วัน 2 แพ็คนะครับ โอเค เซตแกะนะครับ โอเคครับไปไว้หน่อยครับ อยากจบแล้ว SP มี 22,000 นะครับ DE เหลือ 700 นะครับ ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ ID นี้ยศอีก 20,000 ยศ 3 ดาวน้ำเงินนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผ่าน Facebook ID เบอร์ศัพท์มือถือนะครับ ดูได้จากด้านล่าง YouTube ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับผมครับ